Jakub Jankto ประกาศตัวและพร้อมโชว์ภาพคู่แฟนหนุ่มสร้างแรงบันดาลใจในวงการกีฬา เป็นเรื่องราวดีๆที่น่าชื่นใจจริงๆค่ะ ขอแสดงความยินดีกับ Jakub Jankto นักฟุตบอลทีมชาติสาธารณรัฐเช็กและนักเตะของสโมสร Cagliari ในอิตาลีที่ได้ประกาศตัวว่าเขาเป็นเกย์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา การตัดสินใจครั้งนี้นับว่าเป็นเรื่องที่กล้าหาญและมีความหมายอย่างยิ่ง ไม่เพียงแค่สำหรับตัวเขาเองแต่ยังส่งเสริมการยอมรับความหลากหลายทางเพศในวงการกีฬาและในสังคมโดยรวม และสิ่งที่ยิ่งน่าชื่นชมคือในช่วงคริสต์มาสปีนี้ Jankto ได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มของเขาเป็นการแสดงออกถึงความรักและความสุขในชีวิต ภาพนี้ไม่เพียงแค่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่สวยงามแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการทำลายกำแพงทางสังคม ซึ่งอาจทำให้หลายคนกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองในที่สาธารณะ สิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งคือ Jankto ได้แสดงให้เห็นถึงความสุขในชีวิตส่วนตัวและอาชีพของเขา การที่เขากล้าแสดงความเป็นตัวเองในทุกๆด้านไม่เพียงทำให้ตัวเขามีความสุขแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาและผู้คนอื่นๆ อาจกำลังเผชิญกับความท้าทายในชีวิตของพวกเขาเอง